ลาหมึกแช่หั่นยังไงให้น่ากินอ่าวันนี้เฮียป๊อกมีเทคนิคสอนให้หั่นแบบง่ายเลยนี่แหละอย่างนี้แต่เราหั่นให้เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหม ดูนะเนี่ย เทคนิคง่ายๆแค่นี้เอง แล้วเวลากินเนี่ยมันเคี้ยวอ่ะเนี่ยเนื้อมันหนาๆนะเคี้ยวนะมันเต็มฟันโอ้โหมันสู้ฟันไง แล้วหั่นยังไงให้มันให้ได้เนื้ออีกอ่าหั่นไม่เป็นนี่ปลาหมึกนี่ขาดทุนนะบอกให้ <laughs> เนี่ยยิ่งตรงปีกมันเนี่ยหั่นยังไงอ่ะเอานึกดูหั่นยังไงติ๊กตอกติ๊กตอกหั่นแบบเฮียป๊อกเลยนี่ตัดปุ๊บเห็นไหมอันนี้จะแบ่งได้สามชิ้นเลยสวยๆเลยเนี่ยแบ่งได้สามชิ้นสวยๆเลยเนี่ยเป็นสี่ชิ้นหั่นอย่างนี้มันยาวไปอ่ะหั่นครึ่งเลยเหรอไอ้ตรงนี้มันก็บางเห็นไหมมันมาหนาฝั่งนี้เราเอาตรงบางไปส่วนบางแล้วก็หั่นให้ใหญ่หน่อย เห็นไหม นี่แค่นี้เองง่ายๆเทคนิคง่ายๆ แล้วก็พบกันใหม่กับเทคนิคดีๆกับเฮียป๊อก <laughs>
แล้วปลาวาฬหั่นแบบนี้ไหมครับ
อ๋อปลาวาฬนะ ปลาวาฬไม่ใช่ปลาวาฬต้องหั่นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยว
ครับปลาวาฬหั่นยังไงครับ
ต้องไปซาฟารีเวิลด์เดี๋ยวไปหั่นให้ดู ตัวละสามล้าน <laughs>